อ่าโอเค กามินกามิน เราไม่พูดอะไรเยอะทุกคน น้องอยู่ตรงนี้นะ น่าจะเป็นที่ใกล้ที่สุดนะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะมุฟไปตรงอื่น คือน้องอ่ะ น้องเห็นเห็นเห็นนัดใช่ไหมเห็น Discord ค่ะ น้องก็อยากจะมาใกล้ที่สุดนะ แต่ว่าทำไม่ได้นะ โดนไปหนึ่งหมัด charlie happy อ่ะโอเค น่าจะเป็นมุมที่ใกล้น้องที่สุดแล้วนะณตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะ move ไปตรงอื่น